ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนหรือว่า Shopee Cup ประจำฤดูกาลปี 2024-25 เนี่ยซึ่งมีสโมสรเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 14 ทีมด้วยกันค่ะ โดยมี 10 สโมสรที่ไม่ต้องเล่นในรอบคัดเลือก เนื่องจากว่าค่าสัมประสิทธิ์ของลีกเนี่ยสูงกว่าชาติอื่นๆ ค่ะ ก็ทำให้ 4 สโมสรอย่างยังเอเลเฟนส์สปปลาวค่ะ สเวเรียง FC กัมพูชา คาซูกา FC บรูไน แล้วก็ฉานยูไนเต็ดเมียนมา จะต้องเล่นรอบเพลย์ออฟเพื่อหา 2 ทีมเข้าไปเล่นกับ 10 ทีมข้างต้นสำหรับรอบเพลย์ออฟมีดังนี้ค่ะ แข่งขัน 2 นัดในระบบเหย้ากับเยือนนะคะ ผู้ชนะของแต่ละคู่เนี่ยจะผ่านเข้าไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มต่อไป และผลการแข่งขัน Shopee Cup เนี่ยรอบเพลย์ออฟนัดแรกเป็นดังนี้ค่ะยังเอเลเฟนส์สปปลาวค่ะ แพ้สเวเรียง FC กัมพูชา 2-3 คาซูกา FC บรูไนค่ะ เสมอชานยูไนเต็ดเมียนมา และโปรแกรมการแข่ง Shopee Cup รอบเพลย์ออฟนัด 2 เนี่ยจะเกิดขึ้นในวันพุธที่ 24 กรกฎาคม เป็นดังนี้นะคะสเวเรียง FC กัมพูชาค่ะ จะไปพบกับยังเอเลเฟนส์สปปลาว และก็ชานยูไนเต็ดเมียนมาค่ะ จะไปพบกับคาซึกา FC บรูไนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาอัปเดตข่าวที่นี่ได้ทุกวันค่ะ